สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปลาเพลิน EP นี้เราพาทุกท่านมาขึ้นเครื่องค่ะ นี่ก็จะเป็นการขึ้นเครื่องของปลาครั้งแรกหลังวิกฤตการณ์โควิดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านตามติดไปที่เกาะสมุย นะคะ วันนี้เราจะไปเกาะสมุยกันพร้อมกับอุปกรณ์ของปลานี้ค่ะ 2กระเป๋าและก็ hand carry 1อัน ไม่ได้ไป 5 วันนะคะ ไปแค่ 2 คืนค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้ว เดี๋ยวตามติดกันไปนะคะว่าจะพาทุกท่านไปสมุยสนุกสนานแค่ไหนและบนเกาะสมุยมันมีอะไรไปกันค่ะ ตอนนี้เช็คอินก่อนเลย เช็คอินเรียบร้อยนะคะ ได้ตั๋วแล้ว เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในกัน ของ bangkokairways เขาจะมีเราบริการค่ะ แล้วเดี๋ยวปาจะเล่าให้ฟังเพราะว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ ปาใช้โครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยในการจองทุกอย่างทั้งโรงแรมแล้วก็เครื่องบินค่ะ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์มาแชร์กันทุกคนจะได้มีโอกาสได้ใช้ในสิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้รับค่ะ
เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยค่ะ รองจากเกาะภูเก็ตและเกาะช้าง ตั้งอยู่ในอ่าวไทยและเป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ตอนนี้เราก็มองหาค่ะ มีใครมารับเราหรือเปล่า โอเค เจอแล้วค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีครับ มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาสมุย ดูสิคะบรรยากาศ โอ้โห ชิลมากๆ เจ้าหน้าที่บอกว่าฝนเพิ่งตกไปค่ะ เขาบอกว่าช่วง 1-5 พายุจะเข้า แต่เราก็สู้ค่ะ นี่คือเสน่ห์ของการเดินทางนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่บรรยากาศบอกได้เลยว่าเลิฟมาก เราจะพักที่นี่กัน 2 คืน 3 วัน โดยห้องที่เราพักกันก็คือ Ocean Front Balcony Pool Suite ค่ะ ถ้าไม่ใช่โครงการเที่ยวด้วยกันเราคงไม่มานอนนะคะ 5 ดาวแบบนี้ แต่พอเราใช้โครงการเที่ยวด้วยกันที่นี่จากคืนละ10,000กว่าบาทเหลือคืนละ 5,000 เท่านั้นค่ะ ส่วนบรรยากาศโรงแรมนี้เป็นยังไง และรายละเอียดเที่ยวด้วยกันที่ปาจองเป็นยังไง เดี๋ยวปาเล่าให้ฟังในลำดับต่อไปนะคะ ที่นอนของเรานะคะคืนนี้ ที่ศาลาสมุย ว้าว สวยเชียว Good morning ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ปลายังคงอยู่ที่ศาลาสมุยเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตทานอาหารเช้าแบบ breakfast floating สักนิดนึงสำหรับสาย photogenic เพราะว่าอยากได้ภาพสวยๆ ในสระน้ำพร้อมวิวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มีคนถามว่าราคาของ floating เนี่ยเขาคิดยังไง ต้องบอกก่อนว่าอาหารเช้าที่ปาสั่งมาเนี่ย include อยู่ในค่าโรงแรมที่ปาจ่ายอยู่แล้วนะคะ จ่าย extra ก็คือค่าถ่านและค่าแชมเปญอันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละโรงแรมชาร์จยังไงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อาหารพร้อม คนก็หิว ขออนุญาตลงสระไปทานอาหารเช้าแบบที่ตัวเองต้องการนิดนึงนะคะ กว่าจะได้ทาน แก้เลี่ยนนิดนึงนะคะ Cheers!
มาสมุยรอบนี้ไม่มีอะไรค่ะ ชิลอย่างเดียว ว่างๆ เล่าให้ฟังดีกว่าว่า โครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็นโครงการที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยใช้จ่ายในการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งปลาเองก็ใช้สิทธิประโยชน์นั้นเรียบร้อยแล้วในทริปนี้ค่ะมาสมุยทำยังไงบ้างเริ่มต้นก็คือว่าเราต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของเที่ยวด้วยกันเพื่อลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นก็จะมี SMS ตอบกลับมาภายใน 3 วันค่ะ ว่าเราได้รับสิทธิ์นี้ ถ้าไม่ได้รับหรืออะไรก็ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ 3 วันลองโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังดูก่อน แล้วลองเข้าไปแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราเป็นสมาชิกหรือว่าเปิดบัญชีกับกรุงไทย หรือว่าเราจะแสดงตัวตนด้วยบัตรประชาชน ปลาก็เลือกที่จะแสดงตัวตนด้วยบัตรประชาชนค่ะ เขาก็จะให้เราถ่ายรูปบัตรกรอกบัตรอะไรต่างๆ แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ว่าเราได้รับสิทธิ์นั้นแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บคลิกเข้าไปเลยจะไปจังหวัดไหน จะนอนโรงแรมอะไรก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งสำหรับปลาเองทริปนี้เนี่ยด้วยความที่ตั้งใจว่าจะมาสมุยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะใช้ แพ็กเกจหรือว่าโครงการเที่ยวทั่วไทยด้วย แล้วมีในใจอยู่แล้วว่าอยากจะไปนอนโรงแรมอะไร ก็ใช้วิธีการโทรที่โรงแรมเลยนะคะ โรงแรมแรกเต็ม โรงแรมที่ 2 โทรไปเขาบอกว่าพี่คะเพิ่งเข้าร่วมพอดีวันนี้โชคดีมาก หลังจากนั้นปาก็เข้าเว็บไซต์ของโรงแรมโดยตรงนะคะ ซึ่งจะสะดวกสบายกว่าจริงๆ จริงๆเขาให้เลือกได้ว่าจะไปโรงแรมโดยตรง เข้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าจะเข้าผ่าน Agoda แต่เราเลือกที่จะผ่านโรงแรมโดยตรงก็สะดวกค่ะ เข้าไปปุ๊บเราจะรู้ว่ามีกี่ type room ของห้องที่เขาสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ แพงๆหน่อยอาจจะไม่ร่วม กลางๆหน่อยอาจจะร่วม ซึ่ง type ที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็น type ที่ดีที่สุดที่เขาร่วมโครงการ เราเลือกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะคำนวณเลยค่ะว่าค่าห้องเท่าไหร่ แล้วจะหักเท่าไหร่ แล้วเหลือจ่ายเท่าไหร่ บอกอย่างนี้ค่ะง่าย ๆ ก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยให้เรา 40%หรือว่าไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน คนหนึ่งสูงสุดได้ 5 คืนปาจองมาที่นี่ 2 คืนนะคะ คืนหนึ่ง 3,000 บาท 2 คืนก็คือ 6,000 บาท เพราะปาใช้จองห้องที่ว่าราคาเกิน 3,000 แต่ถ้าใครราคาไม่เกิน 3,000 หรือไม่ถึง 3,000 เช่นจองห้อง 1,500 บาท คุณก็จะได้รับส่วนลด 40% จาก 1,500 บาทเช่นกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าอยากเชิญชวนทุกคนมาเข้าร่วมในโครงการนี้แล้วมาเที่ยวเมืองไทยณตอนนี้ เพราะว่าทุกโรงแรมมีโปรโมชั่นโควิดลดราคาอยู่แล้ว ลดแล้ว 30-40% แล้วยังมาได้ส่วนลดจากโครงการเที่ยวด้วยกันอีกคุ้มมากกว่าคุ้มค่ะ โรงแรมที่ปานอนนี้ 5 ดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับส่วนลดมากกว่า 90% ด้วยซ้ำไปที่มาในครั้งนี้ และแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ซึ่งหลังจากเราคลิกจองเรียบร้อยแล้ว พอเราเช็คอินเข้าโรงแรมปุ๊บ เราก็จะได้รับคูปองเป็นส่วนลดค่าอาหารหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะวันละ 600 บาทสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และวันละ 900 บาทสำหรับวันจันทร์ถึงพฤหัส ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน หลังจากมาถึงโรงแรมเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็โชว์ตัวนี้ถ้าเราไปทานอาหารที่ร้านอาหาร มันจะเป็นส่วนลดได้ทันทีง่ายดายมากเลยค่ะ ส่วนตั๋วเครื่องบินนะคะ หลังจากที่เราเข้าโรงแรมเช็คอินเช็คเอาท์ออกเรียบร้อย ตอนที่เราจองตั๋วเครื่องบินเราต้องจองราคาเต็มก่อนนะคะ จ่ายไปก่อนเลย พอเรามาเข้าเช็คอินเรียบร้อยกลับไป เราก็ไปเข้าเว็บไซต์เที่ยวด้วยกัน แล้วก็เลือกในส่วนของตั๋วเครื่องบิน เพื่อที่จะทำการหักส่วนลด ซึ่งเขาจะให้เราไปกลับไม่เกินคนละ 1,000 บาทค่ะ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็อยากให้ทุกคนมานะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยและที่สำคัญอย่าลืมใช้สิทธิประโยชน์ที่เราได้จากรัฐบาลนั่นคือโครงการเที่ยวด้วยกันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลองดูนะคะ โครงการนี้จะหมดเดือนตุลาคมนี้แล้ว รีบๆนะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ การจะยืนอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่อันนี้
Paddle board ครับ
ฮะ
paddle board ครับ
ต้องมีเทคนิคนะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆจะไปยืนได้ ต้องยืนยังไงคะ
ต้องทำตัวให้ balance กับบอร์ดครับ เนี่ยครับ ยืนธรรมดา อย่าไปเกร็งถ้าเราไปเกร็งมันจะตกครับ
อ๋อ อ๋อ ลองดูนะคะ
เดี๋ยวพี่รัดตรงนี้ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องเกร็งครับ
balance มันไม่ได้ง่ายนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ย
เนี่ยได้แล้วครับ เห็นไหมเทคนิคนิดเดียวเองครับ
เป็นแล้ว ไม่ยากเลยอ่ะเหมือนพายเรือคายักอ่ะ
ไม่ยากครับ
ตอนนี้เรานั่งแท็กซี่บนเกาะสมุยนะคะ จากโรงแรมศาลาสมุยเพื่อที่จะไปที่ร้าน cocotams เขาบอกว่าร้านนี้ถ้าไม่ไปก็จะเอาไปก็ไปเช็คอินนิดนึงนะคะ เราใช้บริการพี่แท็กซี่ค่ะ ตอนนี้คนเยอะไหมพี่สมุย
ไม่มีแข่งไม่มี
ไม่มีแขกเลยเหรอ
ครับ
นั่นน่ะสิพวกเรา มาเที่ยวกันเพื่อที่ว่าสมุยจะได้มีความคึกคักเหมือนเดิม พี่ๆเขาว่างงานกันมา4 เดือนแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ที่เห็นรถขับกันอยู่นี่ท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
แท็กซี่ที่นี่เขาไม่ใช้มิเตอร์นะคะ เหมาเอาค่ะ ราคากันเอง สะดวกสบายค่ะ มาที่นี่นั่งเครื่องมารถโรงแรมมารับ ไปไหนมาไหนก็ใช้บริการแท็กซี่ได้ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวสมุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวมาดูเมนูของร้าน cocotams กันบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่เป็นอาหารฝรั่งหมดเลยค่ะ พิซซ่าดูดีมาก เดี๋ยวปาจะสั่งตัวนี้ค่ะ Diavola เป็น ซาลามี่ พิซซ่าซาลามี่ แล้วก็มี rocket สลัดโอ อือหือ ซูเปอร์อร่อยค่ะ อีกจานเป็นสปาเกตตี้ AOP ค่ะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ
ประมาณ 2 ทุ่ม กว่าๆก็จะเริ่มมีการโชว์ไฟ
เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเดินทางกลับจากสมุยกรุงเทพ ถ้าใครมาเที่ยวสมุยบอกเลยว่าต้องมีสัก3คืน4วันถึงจะเพียงพอนะคะ ส่วนปารอบนี้มาแค่2คืน3วันแต่ว่าจะกลับมาอีกค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เรามาเที่ยวทั่วไทยกันค่ะ และอย่าลืมใช้โครงการเที่ยวด้วยกันนะคะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ปาด้วยนะคะ และสำหรับ episode หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามปลาเพลินวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ